webswayBookshort วันนี้นะคะ เรายังอยู่กับหนังสือเทคนิคการอ่านให้เอามาใช้งานได้เลยนะคะช็อตที่ สอง ที่อยากจะนำเสนอก็คือ เทคนิคช่วยให้จำแม่นในตอนที่นึกออก เวลาเราอ่านทวนใช่ไหมเราบอกว่าทบทวนว่าเราจำได้แค่ไหนเวลาเราอ่านเราจะอ๋ออ๋อโอเคอันนี้เราเข้าใจเราเคยได้ยินอะไรเงี้ยหรือว่าเราเข้าใจตรงนี้แล้วแต่จริงๆแล้วไม่ควรทำแบบนั้น ถ้าเราอยากจะจำแล้วแบบเอาไปใช้ได้เลยคือ เวลาเราอ่านเสร็จแล้วเราปิดหนังสือปุ๊บแล้วให้เราถามตัวเองว่าเรานึกในสิ่งที่เราอ่านไปได้แค่ไหนพี่ก็ลองถามเออจริงว่ะเวลาเราปิดหนังสือแล้วเราใช้นึกเอาอะสมองเราอะจะจดจำความทรงจำที่เรานึกออกได้แม่นกว่า ที่เราเออเปิดอ่านแล้วเราจำได้ เพราะว่าเวลาเราอ่านเราจะเห็นตัวอักษรมันเหมือนไป trick ว่าโอเค สมองเคยอ่านข้อมูลนี้แล้วหรือยัง แต่การนึกออกก็คือเรา trick โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวอักษรในนี้เข้ามากระตุ้นเลยว่าเราจำได้หรือไม่เออมันเวลาเราทำข้อสอบอะเราอาจจะไม่สามารถเปิดหนังสืออ่านแล้วอ๋อโอเค เรื่องนี้เราเข้าใจ ฉะนั้นวิธีที่จะสามารถทำให้เราจำได้แม่นขึ้นคือ การปิดหนังสือแล้วนึกให้ออกว่าที่เราเพิ่งอ่านไปเนี่ยมันคืออะไรวะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้เราจะจำสิ่งสิ่งนั้นได้แม่นขึ้นนะจ๊ะ เจอกันใหม่วันถัดไป บ๊ายบาย